สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาเจอกับครูปุ๊แล้วนะครับกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมา เขียนโปรแกรมเรียงลำดับขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับเราจะฝึกเขียนโปรแกรมการเรียงลำดับขั้นตอนเนี่ย ไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีเลเวลที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับนักเรียนนะ ฝึกบ่อยๆฝึกเป็นประจำเพื่อที่จะให้เราเข้าใจขั้นตอนเข้าใจกระบวนการการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็เราจะสามารถแสดงการเขียนโปรแกรมการแก้ปัญหาได้นะครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับการเรียงลำดับการเขียนโปรแกรมนะครับการเรียงลำดับขั้นตอนนะครับมาดูซิ วันนี้มี การเขียนโปรแกรมอยู่ มีอะไรบ้างเอ่ย6ขั้นตอนลำดับที่1อันไหนครับ ลำดับที่1อันไหนเอ่ย ลำดับที่1อันไหนฮะ เราสามารถจับสลับกันได้เลยนะครับลำดับที่1ก็คือตอกไข่ถูกไหมครับ แบบนี้นะครับ ลำดับที่2ทำอะไรเอ่ย ลำดับที่2ปรุงก่อนใช่ไหมครับ ลำดับที่3ตั้งกระทะ ลำดับที่4ใส่น้ำมันพืช ถูกไหมครับ ก็คือลำดับที่1เนี่ยเราตอกไข่ใส่ชามก่อนถูกไหมครับ ลำดับที่2ตีไข่ให้เข้ากัน นะครับใครเคยเจียวไข่บ้างนะครับต้อง ทำตามลำดับขั้นลำดับที่3ตั้งเตานะครับเปิดเตาตั้งกระทะบนเตานะครับ แล้วก็ ลำดับที่4ก็ใส่น้ำมันไปลงไปในกระทะนะครับ ลำดับที่5เอาไข่ใส่กระทะก็รอทอดไข่จนสุกเจียวให้มันสุกนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วลำดับท้ายก็ตักใส่จานถูกไหมครับนักเรียนทำถูกไหมครับ ลองดูนะครับ เป็นยังไงครับถูกต้องนะครับ ไปหน้าต่อไปกันเลย ต่อไปการเขียนโปรแกรมที่2นะครับ เรื่อง ราชสีห์กับหนูนักเรียนเคยอ่านนิทานราชสีห์กับหนูไหมครับ เคยอ่านไหมครับ ราชสีห์กับหนูเป็นนิทานที่สนุกมากนะครับ เรามาดูกันว่า ให้เรียงลำดับเนี่ยเรื่องราชสีห์กับหนูว่าลำดับเหตุการณ์ไหนจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ เรามาดูกันเถอะ มาดูกันครับ ลำดับที่1อะไรเอ่ย ลำดับที่1อะไรครับ ลำดับที่1หนู จะโดนราชสีห์กัด หนูจะโดนราชสีห์จับกินใช่ไหมหนูก็ขอร้องก่อนว่า ปล่อยเราไปเถอะ เดี๋ยวสักวันเราจะช่วยเหลือท่านแน่นอน นะครับ ราชสีห์ก็โอ้หนูตัวเล็ก ไม่กินดีกว่านะครับปล่อยไป หนูก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ คราวนี้ เป็นไงครับคราวนี้ ราชสีห์ก็โดนกับดักของนายพราน ถูกไหมครับ ราชสีห์โดนกับดักของนายพราน ปุ๊บ หนูมาเจอ หนูทำยังไงครับคราวนี้ หนูก็ช่วยราชสีห์ออกมา ถูกไหมครับ หนูก็ช่วยราชสีห์ออกมา แล้วเสร็จแล้วก็ หนูก็บอกว่า เห็นไหมล่ะเราบอกแล้วว่าเราจะตอบแทนท่าน เราจะตอบแทนเจ้าเห็นไหมครับและทั้งสองก็เป็นเพื่อนกัน ถูกไหมครับอันนี้ก็คือ ในเรื่องนิทานราชสีห์กับหนูนะครับ ไงครับ นักเรียนตอบถูกไหมเอ่ยส่งคำตอบกันเลย อ้าวไม่ถูกอันไหนผิดครับ อันไหนผิดอ่ะ อันไหนผิดเอ่ย เดี๋ยวนะ นักเรียนคิดว่าอันไหนถูกครับ ก็เรียงลำดับใช่ไหม ราชสีห์จะจับหนูกิน หนูก็บอกว่าปล่อยเราไปเถอะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าแน่นอน ถูกไหมครับ อันไหนเอ่ย ราชสีห์ติดกับดัก ก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหนูก็มาช่วย ราชสีห์ก็ขอบคุณมากนะ แล้วอันนี้คืออะไรทั้งสองก็เป็นเพื่อนกัน ถูกไหมครับ ทำไมครูทำไม่ถูกอ่ะ นักเรียนทำถูกกันไหมครับ อันไหนเอ่ย ลำดับที่หนึ่ง ปล่อยเราไปเถอะ สงสัยครูต้องกลับไปอ่านเรื่องราชสีห์กับหนูใหม่ก่อนนะครับ <laughs> ทำไม่ถูก ลำดับที่หนึ่งปล่อยเราไปเถอะลำดับที่สองปล่อยเสร็จแล้วหนูมาเจอราชสีห์ ราชสีห์ก็บอกว่าช่วยด้วย หนูก็ช่วย เสร็จแล้วราชสีห์ก็ออกมาจาก กรงจากนั้นทั้งสองก็เป็นเพื่อนกัน ใช่ไหมหรือยังไงครับ หรือว่าตรงนี้ต้องไปอยู่ตรงนี้ อย่างนี้หรือเปล่า ต้องอย่างนี้ไหมครับ หนูมาเจอราชสีห์ก่อน แล้วก็บอกให้ปล่อย ก็เลยปล่อยใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ราชสีห์โดนจับหนูก็มาช่วยและทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกัน ลองดูครับอ้าวถูกต้องนะครับ คือตอนแรกครูไม่ได้ดูว่าตัวเนี้ย เป็น หนูกับราชสีห์มันอยู่ด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็ ราชสีห์จะจับกิน เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วพอราชสีห์โดนจับ หนูก็มาช่วยแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับโอเค ไปต่อกันเลย มาเรียงลำดับข้อต่อไปกันครับ เรียงลำดับเรื่องเจ้ากระต่ายกับเต่าใครเคยอ่านนิทานเจ้ากระต่ายกับเต่าครับ กระต่ายกับเต่าทำอะไรกัน กระต่ายกับเต่าจะวิ่งแข่งกันถูกไหมครับมาดูซิว่าพวกเราจะ เรียงลำดับถูกไหม นะครับเขียนโปรแกรมถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้รูปอะไรครับอันนี้รูป เส้นชัยใช่ไหมครับ อันนี้รูป เจ้ากระต่ายหลงตัวเอง ดีแต่โม้ไปวันๆ เต่าพูดนะครับ เจ้ากระต่ายก็เลยบอกงั้นมาลอง วิ่งแข่งให้ชนะข้าสิ เจ้าเต่าก็เลยบอกได้เลยเจ้ากระต่ายหลงตัวเอง มาดูสิ ต่อไปอันนี้รูปอะไรครับกระต่ายวิ่งไปแล้วฟุ๊บฟิว เห็นแต่ควันเลยเจ้าเต่าไม่ทันใช่ไหมครับ อันนี้รูปอะไร รูป เจ้ากระต่ายนอนหลับอยู่หน้าเส้นชัยเจ้าเต่าเดินมาถึงแล้วโอ้โห ไหมครับ รูปไหนก่อนครับนักเรียน รูปนี้ เจ้ากระต่ายว่าแค่เดินยังช้าขนาดนี้ เป็นข้าไปถึงตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ รูปไหนก่อนครับนักเรียน รูปนี้ก่อนถูกไหมครับ เจ้ากระต่ายท้ารบก่อนเลยเจ้ากระต่ายมาถึงปุ๊บกำลังนั่งกินแครอทงาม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 ใช่ไหม นั่งกินแครอทอยู่ก็บอกว่าโอ้เจ้าเต่าเดินช้าแค่เนี้ย เมื่อไหร่จะถึงเป็นข้าถึงตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ เจ้าเต่าก็เลยบอกว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเอง มีแต่โม้ไปวันๆถูกไหมครับ เจ้ากระต่ายโมโห เจ้ากระต่ายเลยบอกว่างั้นมาลองแข่งข้าสิลองวิ่งแข่งกับข้าสิเอาให้ชนะข้าสิใช่ไหมครับ เจ้าเต่าก็เลยไม่กลัวครับเจ้าเต่าบอกว่าได้เลยเจ้ากระต่ายหลงตัวเองเราวิ่งแข่งกัน นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เริ่มวิ่งแข่งฟูเจ้ากระต่ายวิ่งก่อนเลยปิ๊บ เจ้าเต่าตามไม่ทันครับ เห็นแต่ควันเลยฟิวเสร็จแล้วเจ้ากระต่ายหลงตัวเองครับ โหเจ้าเต่าเดินช้าขนาดนี้ยังไงมาไม่ถึงหรอกฉันนอนก่อนดีกว่า กินแครอทแล้วก็นอนหลับเผลอหลับไปครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น เจ้าเต่า มาถึงเส้นชัยครับแล้วก็เข้าเส้นชัยเจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาเจ้าเต่าเข้าเส้นชัยไปแล้ว เป็นไงครับ นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนถูกไหม เป็นไงบ้างครับไปกันเลย ถูกต้องนะครับเป็นไงครับ ลำดับต่อไป เรียงลำดับเรื่องหนูน้อยหมวกแดงใครเคยอ่าน นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงครับ อ้าวหนูน้อยหมวกแดง เป็นยังไงเอ่ย หนูน้อยหมวกแดง เป็นไงครับ อันไหนเอ่ย หนูน้อยหมวกแดงจะไปเยี่ยม คุณย่าใช่ไหมครับ ที่ป่วยอยู่ใช่ไหม หนูน้อยหมวกแดงจะไปเยี่ยมคุณย่า คุณแม่ก็บอกว่า หนูน้อยหมวกแดงไปเยี่ยมคุณย่าอย่าไปทะเลถลายไกลนะอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้านะใช่ไหมครับ ก็หนูน้อยหมวกแดงก็เดินไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ระหว่างทาง นะครับ เจอกับ หมาป่า ถูกไหมครับหมาป่ามาดักรอหมาป่าถามว่ากำลังจะไปไหนล่ะหนู กำลังจะไปไหนล่ะจ๊ะแม่หนู หนูน้อยหมวกแดงก็บอกว่ากำลังจะไปเยี่ยมคุณยายค่ะที่กระท่อมท้ายป่านี่เองใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็ว่าทำไมไม่แวะเก็บดอกไม้ก็ที่ข้างๆป่าก่อนล่ะแล้วไปฝากคุณยายคุณยายจะได้ชอบแน่เลย ใช่ไหมครับ เจ้าหมาป่าหลอกหนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงอ๋อได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ไหมครับ ปึ๊บ หลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนั้นเจ้าหมาป่า ก็แอบไปที่บ้านคุณยาย สลับตัวกับคุณยายนะครับ เพื่อที่จะ กินหนูน้อยหมวกแดงนะครับ พอหนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้มา ปึ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่ามาให้ยายกินซะดีๆเจ้าหมาป่าบอก เป็นไงครับ หนูน้อยหมวกแดงกรี๊ดเลย เสร็จแล้ว ได้ยินเสียงโครม เอ็งเอ็งเอ็งเสียงหมาร้องเอ็งเอ็ง ใครครับใครมาคุณตามาครับ คุณตามา ออกไปเจ้าหมาป่า ถูกไหมครับ นี่คือลำดับนะครับเราเรียงถูกไหมแบบนี้ เป็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรมแบบเรียงลำดับนะครับ ส่งคำตอบกันเลย ถูกต้องนะครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไป เรียงลำดับเรื่องหมาป่ากับลูกแกะเขียนโปรแกรมนะครับ coding เรื่องหมาป่ากับลูกแกะ เขียนโปรแกรมเรียงลำดับ coding เรื่องหมาป่ากับลูกแกะนะครับ อะไรบ้างเอ่ย <coughs> อันไหนก่อนครับ อันไหนเอ่ย หมาป่า เดินมาเจอลูกแกะ ใช่ไหมครับ อันไหนก่อน ลำดับไหนเกิดขึ้นก่อนครับนักเรียน นักเรียนคิดว่าไหนก่อนครับ อันนี้หรือเปล่า ต้องทำยังไงถึงจะได้กินลูกแกะ โดยที่ข้าไม่รู้สึกผิดนะ หรือนี่ก่อน หมาป่าอยู่ในป่าใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ยินเสียงลูกแกะผ่านมาใช่ไหม เสร็จแล้วหมาป่าก็แอบ จะต้องทำยังไงดีนะถึงจะได้กินลูกแกะ โดยที่ข้าไม่รู้สึกผิด ลูกแกะก็เดินผ่านมาปุ๊บ งั้นต้องเป็นพี่ชายเจ้าแหละ ข้าเป็นลูกตัวเดียว ขุนอยู่นี่แถมเจ้านินทา ต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับปึ๊บ นี่เจ้าลูกแกะ เจ้ามาทำอะไรสาธารณะของข้า ในลำธารของข้า เจ้าต้องชดใช้ ปึ๊บ เจ้าลูกแกะก็บอกว่า แต่ข้าอยู่ปลายน้ำ เจ้าอยู่ต้นน้ำ มันจะไปขุ่นได้ยังไง ทำให้ลำธารของหมาป่าขุ่นนะครับ เจ้าหมาป่าก็ว่า ก็ขุ่นอยู่ดีนั่นแหละ แถมเจ้ายินทา ข้ากับ เจ้าช้างเมื่อปีที่แล้วอีก เจ้าลูกแกะบอกว่าไงครับ ข้าเพิ่งเกิดปีนี้ ใช่ไหม ข้าเพิ่งเกิดปีนี้ นะครับ แล้วก็ งั้น ต้องเป็นพี่ชายเจ้าแหละ เจ้าลูกป่า เจ้าลูกแกะก็บอกว่า อ้าว ข้าเป็นลูกตัวเดียว ไม่ได้มีพี่ ใช่ไหมครับ เรียงลำดับถูกต้องไหม เอาใหม่สิ หมาป่ากำลัง ร้องเพลง ในป่านอนสงบ ได้ยินเสียงลูกแกะผ่านมาใช่ไหมครับ ตึ้ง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  เจ้าหมาป่าก็คิด จะทำยังไงดีนะ ถึงจะได้กินเจ้าลูกแกะเนี่ย โดยที่ไม่รู้สึกผิด ถูกไหมครับ วางแผนแล้ว ต่อไป เจ้าหมาป่าก็เดินออกมา นี่เจ้าลูกแกะ เจ้าเข้ามาทำลำธารของข้าขุ่น เจ้าต้องชดใช้ เจ้าลูกแกะก็บอกว่าแต่ข้าอยู่ปลายน้ำ เจ้าอยู่ต้นน้ำมันจะไปขุดได้ยังไง ถูกไหมครับ ก็น้ำมันไหลไปใช่ไหมน้ำไหลลงแต่เจ้าลูกแกะอยู่ข้างล่าง เจ้าหมาป่าอยู่ข้างบนใช่ไหมน้ำไหลลงอย่างนี้ ก็จะ ไม่ขุดถูกไหมครับ เจ้าหมาป่าก็ด้วยความที่หิวอยากกินลูกแกะก็บอกคุณอยู่ดีนั่นแหละแถมเจ้ายังนินทาข้าอีก เจ้ากับช้างเมื่อปีที่แล้ว นินทาข้ากับเจ้าช้างเมื่อปีที่แล้วอ้าว ก็หาเรื่องเจ้าหมาป่าหาเรื่องนะครับที่จะกินเจ้าลูกแกะให้ได้ก็เลยต้องออกอุบายว่า เจ้ายังนินทาข้า กับเจ้าช้างเมื่อปีที่แล้วอยู่เลยนะครับ เจ้าลูกแกะบอกว่าอ้าว ข้าเพิ่งเกิดปีนี้นะ จะเป็นนินทาเจ้าเมื่อปีที่แล้วได้ยังไงใช่ไหมครับ <laughs> คราวนี้เจ้าหมาป่า ปุ๊บ อ้าวทำยังไงดี งั้นก็ต้องเป็นพี่ชายของเจ้าแล้วแหละ ที่นินทาข้า นะครับ แต่เจ้าลูกแกะก็ทำหน้าอ้าวงง แต่ข้าเป็นลูกตัวเดียวนะ หมาป่าทำไงครับหมาป่าก็ทนไม่ไหวแล้วพอกันที ข้าไม่คุยกับเจ้าแล้วเป็นอาหารของข้าซะดีๆใช่ไหมครับ แล้วก็ กินไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ถูกไหม ไม่ถูกอันไหนเอ่ยที่ไม่ถูก ถ้าไม่ถูกก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วล่ะ ถูกไหมครับ เพราะว่าพอกินเสร็จก็ เรียบร้อยเลยนะครับ ใช่ไหม น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็กิน เห็นไหมถูกต้องนะครับ ก็คือเมื่อกี้เรานึกว่าเจ้าลูกแกะผ่านมาใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ ก็คือเป็น พอกินเสร็จเจ้าหมาป่าก็มาร้องเพลงสบายใจนะครับ โอเคไปหน้าต่อไปกันเลย ต่อไป เรื่อง นิทานลูกหมูสามตัว ใครเคยอ่านนิทานลูกหมูสามตัวครับ ไปดูกันเลย ลำดับที่หนึ่งอะไรเอ่ย ลูกหมูสามตัว จะ ออกจากบ้าน ถูกไหมครับ ลูกหมูสามตัว โตแล้วนะครับ พ่อแม่เลี้ยงมาจนโตแล้ว ก็เลยจะต้อง แยกย้ายออกไปสร้างบ้านของตัวเองถูกไหมครับ หมูตัวเล็กหมูตัวใหญ่หมูตัวกลางหมูตัวเล็กแล้วก็หมูตัวกลางหมูตัวใหญ่แล้วก็หมูตัวเล็ก สามตัวแยกย้ายกันออกไปสร้างบ้าน นะ แยกย้ายกันออกไปสร้างบ้าน เสร็จแล้ว ลูกหมูตัวเล็ก ลูกหมูตัวใหญ่ กับ ลูกหมูตัวกลาง สร้างบ้านเสร็จเร็วมากนะครับสร้างบ้านเสร็จเร็วมากโดย ลูกหมูตัว ผมอยากไปเล่นเร็วๆลูกหมูตัวกลางบอก ผมอยากไปเล่นเร็วๆนะครับ ก็เลยสร้างบ้านเป็นฟาง ลูกหมูตัวใหญ่บอกว่าพี่สร้างบ้านไม้แข็งแรงขึ้นแถมมีเวลาเล่นด้วย นะครับ ส่วนลูกหมูตัวเล็ก ยังสร้างบ้านไม่เสร็จสร้างบ้านเป็นอิฐ นะครับใช้อิฐในการสร้างบ้านก็เลยสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ ต่อมา อันไหนต่อครับ อันไหนต่อเอ่ย ปึ๊บ หมาป่าแอบดูอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ หมาป่าแอบดูอยู่นี่ลูกหมูน่ากินจังเลยมีแต่ตัวอ้วนถูกไหมครับ ลูกหมูน่ากินมีตัวอ้วน นะครับ ปึ๊บลูกหมูก็เลยมาปึ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกหมูน้อยเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหน ข้าก็ พังในทั้งนั้นป้องกันข้าไม่ได้หรอก ใช่ไหมครับเจ้าหมาป่าสูดลมหายใจก็ลึกๆเป่าบ้านฟางกับบ้านไม้ปลิวฟิว เป็นไงครับ บ้านปลิวไปเลยนะครับบ้านฟางกับบ้านไม้นะครับ เสร็จแล้ว เจ้าหมูสองตัว คือเจ้าหมูตัวบ้านฟางปุ๊บวิ่งมาที่บ้านไม้ ก็โดนเป่าเหมือนกัน ใช่ไหมครับตอนแรกเจ้าหมาป่าเป่าบ้านฟางก่อนบ้านฟางนะจะเป่าง่ายกว่าใช่ไหมเป่าฟิวปลิวไปเลยเสร็จแล้วเจ้าหมูตัวกลางวิ่งมาที่บ้านไม้ของพี่ชายใช่ไหมครับเจ้าหมูตัวใหญ่ เสร็จแล้วเจ้าหมาป่าก็ไม้เหรอแค่นี้ไม่ขนาดหรอกแล้วก็เป่าฟิวอีกนะครับ เป่าพังทั้งสองหลังแล้ว เสร็จแล้วเจ้าหมูสองตัวเจ้าหมูตัวเล็กกับเจ้าหมูตัวเจ้าหมูตัวกลางกับเจ้าหมูตัวใหญ่วิ่งมาที่บ้านเจ้าหมูน้องเล็กนะครับเจ้าหมูตัวเล็ก เป็นบ้านอิฐ ถูกไหมครับ เป็นบ้านอิฐ เจ้าหมาป่าก็เป่าบ้านอิฐฟิว ฟิวเป่าจนหอบเลยหน้าแดงเลยครับ หมดลมแล้ว ทำไมบ้านไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ เจ้าหมูสามตัวบอกว่า หมาป่ามันพังบ้านหมูเล็กไม่ได้หรอก เสร็จแล้วปุ๊บเจ้าหมาป่าไม่ไหวครับ กินหมูไม่ได้กินเหนื่อยก็เหนื่อยเป่าหมดลมแล้ว ยอมแพ้ใช่ไหมครับ ก็หนีไปเลยเสร็จแล้ว พวกเจ้าหมูสามตัวก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านอิฐกันแบบน้องเล็กบ้าง เจ้าหมาป่าจะได้ไม่กลับมาอีก เป็นยังไงครับ ถูกไหมแบบนี้ ก็กดส่งคำตอบไปเลย ถูกต้องนะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนวันนี้กิจกรรมของครูสนุกไหมครับ แล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิด By ครูปุ๊ บ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้โห